โอเคก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม Valsgonz แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าจะพามาไปลุย dungeon กันนะครับผมซึ่ง ผมเนี่ยได้ลองเล่นมาสักนิดแหละนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับผมแต่ว่า ยังก็บอกตรงว่ายังไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูโหมด hard กันเนาะนะครับผมโหมดอันที่2นะแล้วเกียร์ของผมอยู่ไหนวะโอเคนะครับผมส่วน build ที่ผมใช้นะครับก็คือเซนโกนาร์อันนี้เลยนะครับผม skill C เอาไว้ดูดเลือดนะครับแล้วก็บุดด้านะไว้แปลงร่างนะสแปมนะครับผมแล้วก็ดาบอะไรก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้เป็นTrue Triple Katana นะครับแล้วก็กีตาร์นะครับ Skull Guitar อันนี้เลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้เป็นเซตนี้นะครับผมก็ ผมจะเล่นเป็นสแปมนะ M1 นะครับผมแปลงร่างบุดด้าแล้วกด M1 แล้วก็ M1 ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเซนโกนาร์อันนี้นะครับ อาจจะหลายคนอาจจะไปสแปมดาบแทนก็ได้นะมันเหมือนกันแต่ผมมองว่าอันนี้มันดีกว่านะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจเรื่อง ความกว้างของ M1 นะแต่ว่ามันมี skill ดูดเลือดนี่แหละนะครับที่ทำให้ ผมมองว่าอันนี้มันดีกว่านะครับผมแล้วก็โซกิตาเนี่ยถ้าเกิดว่าใน dungeon เรากดได้การ์ดดูดเลือดมานะครับโซกิตาจะค่อนข้างจะมีประโยชน์มากนะครับเพราะว่ามันช่วยทั้ง stun นะครับช่วยทั้งเบรกฮาคิก็คืออันเนี้ยนะครับผมฮาคิสังเกตนะครับ มันช่วยทำให้ฮาคิสังเกตของศัตรูหายไปง่ายมากนะครับแล้วก็ช่วย stun แล้วก็ทำ damage รอบๆตรงนั้นได้ดีมากๆนะครับผมซึ่งก็คือเราก็จะได้เลือดเยอะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูกันใน dungeon นะเราไปดูใน dungeon นะครับว่าโซกิตาเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร โอเคนะผมไอ้แค่ในที่สุดก็ได้เข้ามาสักทีนะรอเป็นชาติเลยนะกว่าหาคนครบนะผมเล่นกับ random นะครับกับใครก็ไม่รู้นะไปหาในเซิร์ฟเอานะครับ ซึ่งถ้าเล่น build แบบผมนะผมแนะนำให้กดเป็น melee นะครับ นี่เลยนะครับกดแปลงร่างเปิดฮาคินะฮะ จะเห็นได้ว่านี่เห็นไหมครับว่าผมมองว่าระยะทางของ M1 ของไซโงนาสมัน มากกว้างกว่าดาบนะเพราะฉะนั้นมันทำให้ตีง่ายกว่านะครับผม นี่เราสามารถดูดเลือดแบบนี้ได้นะตอนที่เลือด low นะครับผมซึ่งก็ทำให้เราตายยากขึ้นนะครับผมส่วนอันนี้กด melee cooldown นะฮะเวลาใครที่เล่นโหมดนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์มันเยอะนะครับคอมอาจจะกระตุกได้นะ แต่ว่า ทนเอานะครับผม อันนี้คือดีมากนะ hyper อันนี้คือช่วยทำให้ M1 เราตีไวขึ้นนะแปลว่าเราสามารถที่จะทำ damage ได้มากขึ้นอันนี้คือของดีนะครับจริงๆอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ skill C นะครับเอาไว้ดูดเลือดแต่ว่า ต้องกด hyper นะครับผมกด hyper ก่อนโอ้ยมีคนใช้ผล แรงโน้มถ่วงด้วยนะ อันนี้ก็คือเล่นกับ สุ่มคนเล่นนะเล่นกับ random มันก็จะลำบากอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าไง ผมว่าติดอะไรในกระจกวะ เขาเรียกว่าไงถ้าเล่นกับ random มันเขาเรียกว่าไงฮะมันช้ากว่าเล่นกับคนรู้จักนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาตรงๆเนี่ย เราสามารถที่จะ หาเพื่อนมาเล่นนะ4คนให้ใช้บุดด้าให้หมดเลยมันจะเขาเรียกว่าไงจบ เกมได้เร็วกว่าจบ dungeon ได้ไวกว่านะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเล่นแบบเนี้ยแบบ คนนึง random ของผมเนี่ยเขาใช้ผลแรงโน้มถ่วงใช่ไหมนะมันก็จะคอยลากNPC ไปตรงนั้นตรงนี้นะทำให้แบบว่าเราตียากขึ้นเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือลากมาโอเคนะลากมารวมกันให้ผมตีนี่คือโอเคแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะลากไปแบบมั่วๆทั่ว map นะฮะ นั้นมันค่อนข้างจะลำบากนะครับผม เอฟเฟกต์เต็มจอนะโอ้โหอันนี้คือดีนะ hyper มา2รอบนี่คือดีมากเลยนะหายากนะหายากแต่ว่า ก็เป็นไปได้นะอันนี้คือ RNG ค่อนข้างดีนะครับ RNG ค่อนข้างดีแปมนะ ยัดใส่บอสไปบอสที่น่ารำคาญที่สุดใน โหมด dungeon เนี่ยผมว่าก็ไอตัวนี้แหละนะเพราะว่า มันจะมีช่วงหนึ่งที่ด่านมันเขาเรียกว่าไงมันจะเป็นพื้นมันจะเป็นลาวานะแล้วมันจะทำ damage ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมค่อนข้างไม่ชอบบอสตัวนี้มากๆเลยนะก็อีกตัวหนึ่งก็คือไอซีโร่อะบอสซีโร่ ดัน stage 20มั้งนะ20 21นี่แหละนะมันค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันเนาะ เพราะแม่งบินอยู่ได้นะ <laughs> นี่เห็นไหมดูดเลือดนะดูดเลือด เลือดกลับขึ้นมาเกือบเต็มนะฮะ เรียบร้อยนะอันนี้คืออีกอันหนึ่งที่ดีมากๆนั่นก็คือ Life Steal นะครับผมอันนี้เนี่ยจะทำให้เราได้เลือดเพิ่มนะผม 10% จาก damage ที่ทำให้ศัตรูนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะค่อนข้างมีประโยชน์กับโซกีตาร์มากๆเลยนะเพราะว่า เขาเรียกว่าไงมันจะ stun ศัตรูนะให้อยู่ในเขต damage ของกีตาร์นะครับแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะผมจะให้ดูนะ ดูนี่นะ แปมนะอันนี้ไม่โดนนะ นี่เลยนะเห็นไหมเห็นไหม นี่ นะ10,000 12,000 13,000 14,000 15,000 16,000นี่ก็แปลว่าผมได้ เลือดมาประมาณ 1,500 นะครับจาก damage ของกีตาร์เมื่อกี้นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ถือว่าเขาเรียกว่าไง กากทุกอันเลยนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะแต่ว่า Overflow อันนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะได้เลือดทุกๆได้เลือด 3,000 หน่วยทุกๆ15 วินะครับแต่ว่า ถามว่ามีประโยชน์มากไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะแต่เอานี้ก็ได้นะ มันเป็นสีทองนะ โอ้อันนี้โอเคนะ life steal นะครับได้อยู่ได้อยู่ โอเคมาแล้วนะครับบอสตัวที่2บอสนี้ก็น่ารำคาญพอๆกันนะผมมองเพราะว่าแม่งเอาแต่วิ่งหลบอยู่ได้เนี่ยวิ่งอยู่ได้เนี่ย เนี่ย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 เห็นไหมวิ่งอยู่ได้นะแม่ง ดูฮิวทีหนึ่งเลือดเต็มนะ ตึงๆนะแล้วก็ประโยชน์อีกอันหนึ่งของกีตาร์นี้ก็คือเวลามีอะไรเงี้ยเราสามารถยิงได้นะครับยิงแบบนี้แล้วมันแตกเลยนะครับนี่เดี๋ยวดูโอ้ยบอสมึง <laughs> ช่วยปล่อยกูไปตีคนอื่นบ้างสิวะ นะไม่ทันนะโดนเพื่อนแย่งตีหินหมดละ โอ้โห life steal กับ rage มีอันนี้ดีทั้งสองอันเลยนะแต่ขอเป็น life steal แล้วกันเนาะฮิวแรงๆมาแล้วนะครับห้องบอสที่3นะครับผมตัวนี้ถือว่า ถ้าความคิดผมนะน่ารำคาญน้อยที่สุดในบอสทุกตัว <laughs> คือมันอยู่กับพื้นนะมันโดนโจมตีง่ายนะครับแล้วก็ event heal ของมันเนี่ยมันไม่ได้รับมือยากขนาดนั้นนะครับผมเห็นไหมเนี่ยยืนนิ่งๆบนพื้นให้ตบสบายๆนะครับ สแปมไปเลยนะครับมีอะไรก็ใส่เข้าไปหมดนะครับผม โอ้โหโดนทุบกลับนะโป้งเดียวตาย <laughs> โอ้นะฮะกว่าจะตายนะครับผมอันนี้ขอเป็น เกาะแล้วกันนะ ขอเป็นชุดเกาะแล้วกันนะ แล้วก็เหลืออีกบอสอีกหนึ่งตัวนะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วแต่เดี๋ยวผมจะ ขอข้ามด่านพวกนี้ไปเลยแล้วกันนะแต่ไปดูกันตอนที่เจอกับบอสด่านสุดท้ายเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โห ก่อนข้ามของนี่อันนี้คือดีมากนะผมได้มา3ใบ ได้ hyper 3ใบโคตรโชคดีนะ M1 คือเร็วจัดๆเลยนะเนี่ยกดอยู่ไม่กี่วิเนี่ย damage เป็นแสนเลยนะ เกิน โอเคนะครับนี่คือบอสตัวสุดท้ายแล้วนะผมมองว่าบอสตัวนี้ก็ค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันนะเพราะมันไม่เชิงว่าวิ่งหนีนะแต่ว่า แป๊บๆมันก็บินแป๊บๆมันก็บินนะขึ้นไปค้างอยู่ข้างบนนะไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะผม เนี่ยเห็นไหมบินขึ้นเหนือเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาค้างอยู่นี่ทำเพื่อ <laughs> งง คือส่วนตัวแล้วผมว่าการออกแบบ NPC อย่างเงี้ยมันไม่ได้ดูน่าท้าทายนะมันดูน่ารำคาญนะ เอาจริง เนี่ยขึ้นไปค้างข้างบนอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย เพจ2ของบอสมาแล้วนะครับก็มันจะมี พวกบล็อกอะไรพวกเนี้ยเราต้องทำลายให้เสร็จให้ทันก่อนที่บอสมันจะโยนลงมานะไม่งั้นมัน จะโดน damage เยอะนะฮะ โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้ว let's go นะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่งกดอยู่เป็นชั่วโมงเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยนะ เนี่ยนี่ไงรางวัลดูแม่ง โอ้โห ไปอีกนิดนึงได้ไหม นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดแต่โหมด hard นะก็อย่างที่เห็นว่าทำ damage ไป11ล้านนะเคยมีครั้งหนึ่งที่ ผมลงโซโล่นะทำ damage ไป20ล้านนะครับแต่ว่า มาสักพักมาแล้วแหละตั้งแต่ที่ดันมันเข้ามาใหม่ๆนะครับก็คือเนี่ยใช้ไป36นาทีนะครับผม4คนนะ4คน ไอ้3คนนะครับ30ครึ่งกับครึ่งชั่วโมงนะครับที่นั่งกดกันแต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่ารางวัลมันได้มาแบบ กากมากนะเอาตรงๆคือรางวัลมันค่อนข้าง กากนะครับผมได้มาแค่ไอ้เนี่ย คือสีม่วงยังไม่ได้เลยนะโหมด hard นะ ซึ่งก็ต้องบอกตรงว่าถ้าเกิดว่าใครที่เล่นโหมด challenge แล้ว มันไม่ผ่านเนี่ยสมมติว่าไปตายสักแบบด่านที่15อะไรเงี้ยมันก็ได้ของรางวัลนะแต่ว่าก็จะได้แค่วงแหวนแค่ชิ้นเดียวนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้การันตีว่าเป็นสีม่วงด้วยซ้ำนะก็อย่างที่บอกนะครับว่ารอให้มันnerf ก่อนนะผมว่าตอนนี้มันยากเกินแล้วก็รางวัลเนี่ยก็ค่อนข้างขยะเลยนะเพราะว่าใน Discord ของ Bloxfruits เองตอนเนี้ยก็ผมเห็นนะหลายหลายคนเนี่ยไปเขาเรียกว่าไงไป request นะครับหรือว่า complain หรือว่าพวก ไปบ่นอะข้างในนะว่าไอ้เนี่ยมันยากเกินนะครับแล้วก็ของรางวัลที่ได้เนี่ยไม่คุ้มนะครับซึ่งผมก็มองอย่างนั้นจริงๆนะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นได้ก็เล่นนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแล้วโหมด challenge แล้วไม่ผ่านเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่านอกจากใช้สูตรโกงมันก็ผ่านไม่ได้นะขณะผมเองยังผ่านไม่ได้เลยนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าเล่นได้ก็เล่นแต่ว่า ถามว่าเล่นตอนนี้คุ้มไหมไม่คุ้มนะรางวัลมันค่อนข้างกากรอมันปรับแต่ผมว่ายังไงเขาก็ต้องปรับอยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้แค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะไว้เดี๋ยว คลิปหน้าอยากให้ไปเล่นอะไรทำอะไรหรือรีวิวอะไรก็ลองเม้นมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะไปละ